สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพามาดูตู้กาแฟนะคะ ที่ขายอยู่หน้าออฟฟิศ Lipe Lovers นะคะ แพนกล้องไปทางนี้จะเห็นออฟฟิศเราเป็นสีส้มใหญ่ๆนะคะ ก็ตู้แรกจะเป็น เอ่อ กาแฟจะมีเป็นเอสเปรสโซ่ชาไทยชาเขียวผสมใบกัญชานะคะ แล้วก็ตรงนี้ นะคะ เขาจะมีติดไว้เป็นใบรับรองการครอบครอง อย่างถูกกฎหมายเป็นตีตา แล้วก็ตู้นี้จะเป็นใบกระท่อม ก็จะมีเมนูให้เลือกคือเอสเปรสโซ่ชาเขียวชาไทย อันนี้จะผสมใบกระท่อมนะคะ ราคาจะอยู่ที่แก้วละ ยี่สิบ บาททุกอย่างเลยนะคะ ส่วนตู้นี้จะเป็นแบบธรรมดานะคะ จะมีชาเขียว คาปูชิโน่ โกโก้ แต่อันเนี้ยจะแก้วละ สิบ บาทนี่นะคะ อยู่ที่ออฟฟิศเรานะคะ ถ้า ใครสนใจก็มากดได้นะคะ อันนี้หน้าออฟฟิศนะคะ แล้วก็ด้านในเป็น เอ่อ ร้านรับฝากรถนะคะ ราคา วันละ หนึ่งร้อย นะคะ รับตั๋วที่นี่แล้วก็ฝากรถที่นี่ได้เช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ